เอศุภชัยออกมาเปิดเผยอาการล่าสุดของเอสกันตพงศ์นะคะหลังจากที่ทางพี่เอได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้ว พร้อมขอให้ทุกคนร่วมกันอธิษฐานด้วยนะคะ จากกรณีที่พระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ป่วยเข้าโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเนี่ยก็คอยดูแลเป็นอย่างดี อย่างคริสติน่าภรรยาของพระเอกดังเอสกันตพงศ์บำรุงรักเองก็ได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องของความคืบหน้าของอาการป่วยของสามีอยู่เป็นระยะระยะล่าสุดค่ะทางพี่เอศุภชัยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เหมือนกัน โดยพี่เอเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้มีการพูดคุยกับคุณปอยที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเอสซึ่งคุณปอยก็บอกว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ทางพี่เอก็บอกว่าก็ดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมกันอธิษฐานให้พี่เอสฟื้นแข็งแรงเป็นปกติเร็วๆนี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้แต่ก็คิดแล้วก็เป็นห่วงเอสตลอด ซึ่งพี่เอก็บอกด้วยนะคะว่าพี่เอเนี่ยก็ติดตามข่าวเหมือนกันกับทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็ไม่กล้าเข้าไปลึกบางทีเนี่ยเวลาที่จะไปเยี่ยมก็กลัวเชื้อโรคซึ่งพี่เอเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยกลัวทุกอย่างเลยนะคะอ่ะยังไงมินแล้วก็ทีมข่าว TNews ก็เป็นกำลังใจให้พี่เอสกันตพงศ์ด้วยนะคะหายแล้วก็กลับมาเป็นปกติเร็วๆค่ะ